สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาเกาหลี 3 นาทีกับบ้านภาษาเกาหลีมูกุงฮวาค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะ เรามาดูกันว่าจะมาดูเรื่องอะไร วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขนะ หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่าสุจจานะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตัวเลขเกาหลีแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะยังสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ ตัวเลขแต่ละแบบเนี่ยใช้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูพร้อมกันนะคะ ภายใน 3 นาทีนะ เรามาดูอันแรกนะคะ ตัวเลขในภาษาเกาหลีเราจะแบ่งเป็นตัวเลขจีนแล้วก็ตัวเลขเกาหลี อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ 1-10 นะ ดูจากตัวเลขจีนก่อนเลย ตัวเลขจีนนะคะก็จะไล่เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ แล้วก็ตัวเลขเกาหลีนะคะก็จะเป็น 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열 นะคะ อย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะ ตัวเลขจีนกับตัวเลขเกาหลีนะคะ ลองทวนดูอีกครั้งไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวเลขจีน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวเลขเกาหลี 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열 นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันตัวเลขเกาหลีเราจะใช้กับอะไรบ้างนะคะ เราจะใช้กับเวลาที่เป็นโมง เป็นชั่วโมง ใช้กับจำนวนสิ่งของ แล้วก็บอกอายุนะ แต่ตัวเลขเกาหลีมันมี2แบบใช่ไหมนะคะ ดูซ้ายกับขวานะ ซ้ายจะเป็น 하나, 둘, 셋, 넷 ส่วนขวาจะเป็น 한, 두, 세, 네 ให้เราจำแบบง่ายๆนะคะว่าถ้ามันมีหน่วยต่อท้ายเราจะใช้ฝั่งขวามือนะ จะใช้ 한, 두, 세, 네 ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประโยคแรกบอกว่า 순대국 한 그릇 주세요 นะ 순대국 한 그릇 주세요 เห็นไหมเอ่ย เราเห็นคำว่า그릇ต่อท้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะใช้การนับเลขเป็นฮันนะ อีกประโยคนึงก็คือ 순대국 하나 주세요 อันนี้ไม่มีหน่วยต่อท้ายนะคะ เราก็จะใช้เป็นฮานานะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขจีนกันบ้าง ตัวเลขจีนนะคะ ใช้กับเวลาเป็นนาที วินาที วันเดือนปี หมายเลขต่างๆ ปริมาณ ปริมาตร แล้วก็ใช้กับการนับจำนวนบางคำนะคะ เช่นคำว่าชึงที่แปลว่าชั้น ปุ่น ท่าน แล้วก็อินบุนที่แปลว่าที่นะคะ ถ้าใครสนใจคลิปดีๆแบบนี้นะ ติดตามต่อได้ที่บ้านภาษาเกาหลีและเวิร์กช็อปมูกุฮวานะคะ เป็นเพจใน Facebook นะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อันยอง